ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับไอ้ชาฟังว่า ในสมัยที่ท่านเป็นหนุ่มอายุ 19 ย่าง 20 รอบๆหมู่บ้านเต็มไปด้วยป่าไม้หนาทึบ เขียวขจีไปทั่ว ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะชอบเข้าไปหาของป่ากันเป็นประจำ ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะเข้าไปหาของป่า เพื่อนำออกมาขาย มาแลกข้าวแลกของเพื่อเอาไว้ใช้ไว้จ่าย ในชีวิตประจำวัน ในเดือนพฤศจิกายนของปีนั้น ท่านก็เข้าไปหาของป่าตามปกติ ท่านมักเข้าไปคนเดียว เพราะสะดวกรวดเร็ว อยากไปตอนไหนก็ไป อยากออกมาตอนไหนก็ออก ไม่ต้องเสียเวลารอใคร เพราะท่านเป็นคนใจร้อน และทำอะไรรวดเร็ว ขณะที่ท่านเดินหาสมุนไพรอยู่นั้น ท่านก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า โชยมาปะทะจมูกอย่างจัง มันเหม็นมากเหมือนกลิ่นหมาเน่า ท่านพยายามเดินหลีกเลี่ยง ไม่ไปทางที่ท่านคิดว่ากลิ่นมันโชยมา แต่เหมือนว่า โชคชะตาจะพาไป พอเดินผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งไป ก็ปรากฏว่าสิ่งที่มันส่งกลิ่นเหม็นเน่าให้ท่านได้กลิ่นอยู่เมื่อครู่นี้ นอนเน่าหนอนอยู่ข้างหน้าของท่าน ห่างออกไปไม่ถึง 5-6 เมตร เมื่อเพ่งมองดีๆปรากฏว่า พระเจ้า นั่นไม่ใช่สัตว์แล้วที่นอนตายเน่าอยู่นั่น แต่มันเป็นคนอย่างแน่นอน พอดูรู้ชัดแล้วว่านั่นมันเป็นศพของคน ท่านก็รู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาทั้งตัวเลย ใจหนึ่งอยากจะเข้าไปดูว่าเป็นใคร อีกใจหนึ่งก็คิดว่าต้องไปบอกนายบ้าน บอกชาวบ้าน ให้เขามาดูเป็นเพื่อน ขณะที่ท่านกำลังยืนลังเลอยู่นั้น ท่านก็ต้องสะดุ้งตกใจ หัวใจแทบจะวาย เพราะมีคนถามท่านมาจากข้างหลังว่า ดูไรหรือ ท่านหันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่า เป็นชายหนุ่มอายุน่าจะเท่าๆกับท่านนั่นแหละ เมื่อมองเห็นว่าเป็นคน ท่านก็ใจชื้นขึ้นมาเลย คิดในใจว่า ก็ยังดีนะ เวลาแบบนี้ยังมีคนมาเป็นเพื่อนอยู่ ท่านก็ชี้มือไปข้างหน้า ตรงที่ศพคนนอนตายอยู่ ทั้งสองคนเดินเข้าไปดูศพนั้นใกล้ๆ แต่ก็ต้องใช้มือปิดจมูกไว้ เพราะกลิ่นเหม็นมากๆ คนที่ตายเป็นผู้ชาย ใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินเข้ม ผมรองทรง เสื้อยืดสีขาว แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นสีขาวแล้ว เพราะว่าเลอะเทอะไปหมด ท่านคิดว่าน่าจะเลอะเลือดเลอะหนองอย่างแน่นอน เมื่อรู้แน่แล้ว ท่านก็ชวนสหายที่เพิ่งพบกันใหม่ ว่าเราจะต้องรีบกลับเข้าหมู่บ้าน ไปแจ้งข่าวนี้ให้กับนายบ้านและชาวบ้านได้รู้ เพื่อนใหม่ของท่านก็พยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร ทั้งสองรีบเดินกลับเข้าหมู่บ้าน ท่านเลยถามเพื่อนใหม่ไปว่า ชื่ออะไรบ้านอยู่ไหน เพื่อนใหม่ก็ตอบว่า ชื่อสง อยู่หมู่บ้านถัดไปนั่นแหละ ท่านก็พยักหน้า แล้วก็รีบเดินกลับเข้าหมู่บ้าน เพื่อให้ถึงหมู่บ้านโดยเร็วที่สุด แต่แปลกมาก เดินมาตั้งนานแล้ว แทนที่จะถึงหมู่บ้าน หรือไม่งั้นก็น่าจะเกือบถึงแล้ว แต่ทำไมยังเหมือนว่า อยู่กลางป่าอยู่เลย ท่านคิดในใจ เวลาก็เหมือนว่าจะค่ำลงค่ำลงเรื่อยๆ เพราะบรรยากาศเหมือนว่าจะมืดสลัวลงไปอย่างเห็นได้ชัด นับเวลาจากที่เดินออกมา น่าจะใช้เวลานานมาก 2-3 ชั่วโมงได้ ทั้งที่บริเวณนั้น ท่านก็เข้าไปหาของป่าอยู่บ่อยๆ ใช้เวลาเดินไม่น่าจะถึงชั่วโมง นั่นหมายถึงเดินแบบธรรมดา ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะ แต่นี่เดินอย่างเร็วจนเหนื่อยหอบ แต่ไงป่านนี้ยังไม่เข้าเขตหมู่บ้านเลย ท่านคิดอยู่ในใจ จะว่าหลงทางก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ป่าบริเวณนี้หลับตาเดิน ถ้าไม่ชนต้นไม้ ก็รับรองไม่มีทางหลงอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นป่าที่เข้าออกบ่อยๆ เป็นแหล่งทำมาหากิน ท่านคิดต่อไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ต้องมาสะดุ้งตกใจแทบช็อกอีก เมื่อให้ส่งเพื่อนใหม่ ถามขึ้นมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่า นายคิดว่าคนที่นอนตายอยู่นั้น เขาเป็นอะไรตายหรือ ท่านมองหน้าไอ้สง แล้วก็ตอบไปว่า ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนว่าตัวเขาจะมีบาดแผลเยอะนะ เหมือนคนโดนฆ่าตายเลยว่ะ สงพยักหน้าแล้วก็พูดต่อไปอีกว่า เขาโดนฆ่าตาย แล้วก็หยุดพูดก้มหน้าลง ท่านผู้เฒ่ามองหน้าเพื่อนใหม่ เหมือนว่าหน้าตาเขาจะดูสลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วท่านผู้เฒ่าก็พูดว่า เอาน่า เดี๋ยวก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นใคร เป็นอะไรตาย เรารีบกลับเข้าหมู่บ้านกันดีกว่า นี่ก็จะมืดแล้วด้วย พูดจบ ท่านผู้เฒ่าก็พาเร่งเดินให้เร็วขึ้น มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านให้เร็วที่สุด ในที่สุดท้องฟ้าก็มืดลง แทบจะมองไม่เห็นทาง ทั้งสองก็ยังเดินอยู่กลางป่าอยู่เลย ท่านผู้เฒ่าก็เลยบอกส่งเพื่อนใหม่ไปว่า เราน่าจะหลงทางแล้ว ต้องหาที่พักแล้วล่ะ สงก็พยักหน้า ท่านมองเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า เลยหันไปพูดกับสงว่า เราพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มะ สงก็พยักหน้าไม่ได้พูดอะไร ท่านผู้เฒ่าเลยเก็บเอากิ่งไม้ที่หล่นอยู่ทั่วไปแถวนั้น มากองใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น แล้วก็ก่อไฟขึ้นเพื่อให้ความสว่าง และคืนนี้คงต้องเผาหัวมันหัวเสือที่ท่านหามาได้กินแทนข้าวซะแล้ว เมื่อก่อไฟเสร็จก็เอาหัวมันเข้าไปเผา หัวเดียวก็กินกันทั้งสองคนแทบไม่หมดแล้วล่ะ อีกอย่างน้ำในกระบอกของท่านก็ยังเหลืออยู่เกินครึ่ง คงแบ่งกันกินได้ไม่ลำบากนะ ตอนยื่นมันหัวเสือที่สุกแล้วให้สงไปกิน ผู้เฒ่าเห็นกำไลที่แขนของเขาเป็นเหมือนกำไลเงิน มีการสลักอย่างสวยงาม ท่านผู้เฒ่าเลยถามไปว่า กำไลนี่สวยดีนะ สงเลยบอกว่า แม่ให้ก่อนแม่จะเสียชีวิตไปเพราะป่วยไข้ และแหวนนี่ เขายกแหวนให้ท่านผู้เฒ่าดู มันเป็นแหวนนามสกุล เขาก็บอกต่อไปว่า แหวนนี่พ่อให้มา และไม่นานพ่อก็เสียชีวิตไปอีก พูดจบเขาก็ก้มหน้าลง ทำหน้าเศร้าๆ ท่านผู้เฒ่าเลยบอกว่า เอานะ อย่างน้อยๆ ก็ยังมีของไว้ดูต่างหน้าพ่อกับแม่ แล้วทั้งสองก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วจู่ๆ ก็มีคนมาเรียก ไอ้สง ไอ้สง เป็นเสียงของผู้ชายแหบห้าว เสียงเหมือนไม่ห่างออกไปนัก ท่านผู้เฒ่ามองหน้าสง ไอ้สงแหงนหน้าขึ้นไปมองทางเสียงเรียก แต่มันไม่ได้ตอบอะไร เสียงเรียกนั้นก็ดังขึ้นอีก ข้างหน้าหลังพุ่มไม้นั่น ก็มีร่างของผู้ชายเดินออกมา เป็นผู้ชายร่างใหญ่ตัวดำสนิทเลย ตอนแรกผู้เฒ่าคิดว่า ตัวดำน่ะน่าจะเป็นเพราะมืด แต่พอร่างนั้นเดินออกมาได้ระยะแสงไฟจากกองไฟ ท่านผู้เฒ่าก็แทบหัวใจวาย เพราะร่างนั้นดำทะมึน มองเห็นดวงตาเป็นสีแดงก่ำ สะท้อนแสงไฟ มองมาที่ทั้งสองคน ท่านผู้เฒ่าร้องเฮ้ยออกมาดังๆ เพราะสิ่งที่ท่านเห็นนั้นไม่ใช่คนแน่ๆ แต่สงก็พูดออกไปดังๆว่า อย่ามายุ่งกับพวกกู ไป แล้วท่านก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหบห้าว ดังออกมา 2-3 รอบ แล้วร่างนั้นก็หันหลังเดินกลับไป ในทางที่มันเดินออกมาทันที ท่านผู้เฒ่าตัวสั่น มองหน้าสงแล้วก็พูดว่า ผีหลอกพวกเราแล้ว น่ากลัวจริง ดีนะที่มีเพื่อนอยู่ด้วย ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไง สงยิ้มให้ แล้วก็กินมันเผาเคี้ยวตุ้ยตุ้ยอย่างอร็ดอร่อย แต่ท่านผู้เฒ่านั้น ตอนนี้ไม่มีความรู้สึกหิวเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะยังหวาดระแวงกับภาพที่เห็นอยู่ สักพักสงก็พูดขึ้นว่า ดึกมากแล้วนอนกันดีกว่า พูดจบสงก็ล้มตัวลงนอนข้างๆกองไฟ ท่านผู้เฒ่ามองหน้ามองหลัง แล้วก็เอนตัวลงนอนเหมือนกัน แต่หลังยังไม่แตะพื้นเลย ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง น่าจะ 2-3 คนได้ ดังแว่วมา เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยือกเลยท่านผู้เฒ่าบอก ท่านลุกขึ้นมองไปทางเสียงหัวเราะนั้นทันที สงก็ลุกขึ้นมาดูทางเสียงหัวเราะนั้นด้วย อย่าบอกนะว่าผีอีก ท่านผู้เฒ่าพูดกับสง สงมองหน้าท่านผู้เฒ่า แต่ไม่ได้พูดอะไรเลย เสียงหัวเราะนั้นเดี๋ยวดังทางนี้ เดี๋ยวดังทางนั้น วนรอบที่ที่ผู้เฒ่ากับสงก่อกองไฟอยู่ ไม่นานก็หายเงียบไป เหมือนไม่เคยมีเสียงหัวเราะนั้นเลย สงก็บอกว่า อย่าไปสนใจเลย นอนกันเถอะ ท่านผู้เฒ่าตอนนี้ง่วงก็ไม่ง่วง แต่ระแวงรอบด้านไปหมด เอาฟืนสุมเข้าไปในกองไฟเพิ่มขึ้น ให้ลุกโชนสว่างจ้า อย่างน้อยๆ แสงสว่างก็ช่วยให้ความกลัวลดน้อยลงครับ ท่านผู้เฒ่าเอนหลังลงไป เพื่อที่จะพยายามข่มตานอนให้หลับ แต่หลังยังไม่ได้แตะพื้นเลย ก็มีเสียงเด็กหัวเราะ และมีเสียงวิ่งเข้ามา ทางที่ผู้เฒ่าและสงอยู่ ผู้เฒ่าลุกพรวดพราดขึ้นอย่างรวดเร็ว คราวนี้สติแทบจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ภาพที่เห็นวิ่งเข้ามา แล้วหยุดอยู่ห่างออกไปประมาณ10 กว่าเมตรนั่น คือเด็กกลุ่มหนึ่ง ประมาณ5 คน เป็นเด็กผู้ชาย3เด็กผู้หญิง2เด็กผู้ชายไว้ผมจุกทั้งหมด เด็กผู้หญิงไว้ผมยาวเคลียร์ไหล่ เด็กกลุ่มนั้น มายืนหัวเราะอย่างสนุกสนานชอบใจ สงที่ลุกขึ้นมานั่งพร้อมกับผม ก็ตวาดออกไปว่า ไป ไปเล่นที่อื่น เด็กพวกนี้ เมื่อสงพูดจบ เด็กเหล่านั้นก็หยุดหัวเราะ มองมาที่สง แล้วก็วิ่งห่างออกไป ทางที่วิ่งมาทันทีครับ ผมมองหน้าสงแล้วก็ถามว่า เด็กเหล่านั้นเป็นใคร เป็นผีหรือเปล่า แต่สงไม่ตอบ บอกนอนเถอะดึกแล้ว ตอนนี้ไป น่าจะไม่มีอะไรละ พูดจบสงก็ล้มตัวลงไปนอน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ท่านผู้เฒ่านั่งอยู่ครู่หนึ่ง ก็ถอนหายใจ คิดไปในใจว่า ดีนะที่คืนนี้มีเพื่อน ไม่งั้นคงจับไข้หัวโกรนอย่างแน่นอน แล้วผู้เฒ่าก็ล้มตัวลงไปนอน ไม่นานก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เข้าสู่ห้วงของนิทรารมณ์นานแสนนาน ผู้เฒ่ามาสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อมีเสียงชาวบ้าน 3-4 คนเอะอะ และเรียกปลุกท่านอยู่ ท่านสลึมสลือตื่นขึ้นมา มองคนโน้นที คนนี้ที แบบงงง คนที่มาเรียกปลุก เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับท่านผู้เฒ่านั่นเอง ลุงคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เอ็งมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมวะ พ่อแม่ของแกกลุ้มอกกลุ้มใจที่แกไม่กลับบ้านเมื่อคืน วานให้พวกข้าออกมาตามหา ท่านผู้เฒ่าเพิ่งสังเกตเห็นว่า ทุกคนเอามือปิดจมูกเหมือนเหม็นอะไร แล้วกลุ่มคนที่มาตามก็พูดขึ้นว่า ลุกเร็วๆ ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว เราจะต้องรีบไปแจ้งนายบ้าน ท่านผู้เฒ่ามองหน้าคนที่พูดแล้วก็ถามกลับไปว่าแจ้งนายบ้าน แจ้งเรื่องอะไร ท่านผู้เฒ่าถาม คนนั้นก็ตอบท่านผู้เฒ่าว่า ก็เรื่องศพคนตายนี่ไง อุตริยังไงมานอนอยู่ข้างศพไปรีบกลับกัน ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว เมื่อท่านผู้เฒ่าได้ยิน ก็มองไปข้างๆที่ท่านนอนอยู่ คนละฟากกองไฟที่ก่อขึ้นเมื่อคืน เมื่อมองเห็น ท่านก็แทบหัวใจวาย เพราะศพที่ท่านเห็นเมื่อวาน มันมานอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ก็ตรงนั้น มันเป็นที่นอนของไอ้สงเพื่อนใหม่ของท่านนี่หว่า ท่านลุกพรวดพราดขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านคิดว่า แล้วไอ้สงเพื่อนใหม่ของท่านมันไปไหนแล้ว ท่านผู้เฒ่าก็ถามกลุ่มคนที่มาปลุกท่านว่า เห็นเพื่อนของท่านหรือเปล่า คนที่นอนอยู่กับท่าน ทุกคนที่ออกมาตามหาท่านบอกว่า เห็นแต่ท่านนอนอยู่กับศพนิรนามนั่นแหละ ท่านผู้เฒ่าก็มองซ้ายมองขวา เผื่อว่าไอ้สงจะออกไปหาอะไรแถวนี้ แล้วก็มองไปที่ศพของคนที่ตาย ที่นอนแน่นิ่งอยู่ข้างกองไฟนั้น แล้วหัวใจของท่านผู้เฒ่าก็หายแวบ ขนลุกไปทั้งตัว เมื่อท่านมองเห็นกำไลข้อมือ และแหวนวงหนึ่ง ที่เนื้อบวมฉุขึ้นมา แทบจะหุ้มแหวนนั้นมิดอยู่แล้ว แต่ท่านก็จำได้ว่า กำไลและแหวนนี้ มันเป็นของไอ้สง เมื่อคืนคนที่ใส่กำไลและแหวนวงนี้ ก็คือไอ้สงนี่หว่า แล้วมันไปอยู่ที่ศพได้ยังไง เมื่อท่านเพ่งมองศพนี้ดีๆท่านก็ถึงบางอ้อตอนนั้นเลย เพราะเสื้อผ้าของศพที่ใส่อยู่ มันก็คือชุดของไอ้สงที่มันใส่เมื่อคืน แล้วตอนนี้มันมาอยู่ที่ศพ นั่นก็แสดงว่า ไอ้สงเป็นผี ท่านอุทานออกมาอย่างลืมตัว จนคนที่ไปตามหาท่าน มองมาที่ท่านเกือบพร้อมกัน ตอนนั้นท่านก็ไม่รู้ว่าจะกลัวหรืออะไร เพราะหัวสมองของท่านสับสนไปหมด มันจะเป็นไปได้หรือ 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 ท่านคิดอยู่ในใจหลายรอบ แล้วก็เดินตามชาวบ้าน เพื่อกลับเข้าหมู่บ้าน ไปแจ้งนายบ้านให้ทราบถึงการมาพบศพกลางป่าใหญ่นี้ ก่อนเดินจากไป ท่านก็หันหลังกลับไปมองที่ศพนั้นอีก ท่านผู้เฒ่าบอกว่า สิ่งที่ท่านเห็นไม่ใช่ศพ แต่เป็นไอ้สงยืนอยู่ตรงนั้น มันยิ้มให้ แล้วก็โบกมือเหมือนจะอำลา ท่านจ้องมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก จะว่ากลัวก็ไม่แน่ใจ แต่ท่านจ้องอยู่นาน จนคนที่มาตามหาท่านตะโกนขึ้นว่า จะมัวยืนทำอะไรอยู่วะ ไอ้นี่ตามมาเร็วๆ ท่านสะดุ้งโหยง หันกลับมาตามเสียงคนที่ตะโกนเรียก พวกเขาไปไกลจากท่านเกือบ20 เมตรได้ และเมื่อท่านผู้เฒ่าหันกลับไปมองทางศพอีก ก็เห็นเป็นศพนอนแน่นิ่งอยู่ ไม่เห็นไอ้สงแล้ว ท่านรีบเดินตามกลุ่มคนเหล่านั้น กลับเข้าหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อท่านผู้เฒ่าเล่าจบ ไอชาก็ถามขึ้นว่า แล้วพี่สงเขาเป็นอะไรตายหรือครับ ผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็พูดว่า มันเป็นกำพร้าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ถูกเพื่อนในหมู่บ้านหลอกไปฆ่า เพราะดันมารักกับสาวคนเดียวกัน แถมสาวคนนั้นก็ดันมาชอบมันอีก เลยถูกฆ่าตาย แล้วผู้เฒ่าเจอพี่สงอีกไหมครับ ไอชาถามขึ้นอีก ท่านผู้เฒ่าส่ายหน้า แล้วก็บอกต่อไปว่า ไม่เคยเจอมันเลย ข้าก็ได้แต่ทำบุญให้มัน ให้มันไปสู่ที่ชอบที่ชอบ พูดจบผู้เฒ่าก็เพ่งมองสายตาไปข้างหน้า อย่างไร้จุดหมายแน่นิ่งนาน ผมมองหน้าไอชา แล้วก็ได้แต่คิดไปว่า คืนนั้น ถ้าจะคิดในแง่ดี ถ้าอยู่ตัวคนเดียวก็คงจะน่ากลัว แต่นี่ก็ยังดี ที่มีเพื่อนอยู่ด้วย แม้ว่าเพื่อนคนนั้น เขาจะเป็นผี หรือวิญญาณก็ตาม